สวัสดีครับเราให้ดูแหวนพลอยอย่างนี้เป็นพลอยเพทายฟ้านะครับ ต่อไปหายากเพทายฟ้านี่ครับไฟจะดีแล้วก็เป็นพลอยต้มพลอย ปุดบางกะจะสีส้มก็มีพลอย ทองเจียสีส้มก็มี มันก็เป็นพลอย รูปหัวใจเจาะ สีต่างๆเป็นมรกตเป็นพลอย เพทายพลอยอเมทิสต์ นะครับก็มีเป็นรูปแบบต่างๆนะครับ อย่างมรกต ก็มีของบางกะจะจันทบุรีนะครับ ก็ออกสีเขียวพลอยเพทายก็เป็นพลอยเก่าแล้วก็ของกัมพูชา อย่างเขียวมรกตเนี้ยบางคนบอกเรียกเขียวตอง บางทีไม่ใช่นะครับมันเป็น พลอยเขียวมรกตถ้าเขียวตองมันต้องออกสีปนสี น้ำเงิน ก็เรียกว่าถึงก็เรียกว่าขีดสีเหมือนขนเป็ด เขาเรียกเขียวตอง แต่ตอนนี้พวกสีผสมอย่างนี้จะไม่ค่อยมีก็แพงนะครับเขียวส่องนะครับ เพราะมันมีอมน้ำเงิน มันสองสีนะครับ พลอยสองสีอันนี้อย่างเม็ดนี้ยกตัวอย่างเป็นพลอยหลายสีนะครับก็เรียกว่า บางคนก็เรียกพลอยเจ็ดสีมณีเจ็ดแสง มีสามสีขึ้นไปอย่างนี้ก็สวยนะครับเห็นไหมครับจะอมเขียวอมเหลืองตรงกลางแล้วก็ รอบๆจะเขียวเข้ม พลอยลักษณะนี้ ต่อไปก็หายากเป็นพลอยหลายสีนะครับ สนใจก็โทร087-1505601 ล้าน เจเจมส์จันอันนี้เม็ดนี้เป็นพลอยน้ำเงินน้ำเงินไพลินสีเข้มสีเข้มเมื่อเข้ากับเพชรหรือว่าพลอยที่ขาวก็จะตัดกันนะ ถ้าทำแหวนต้องดูออกแบบนะบางคนทองเขาว่ามันไม่เข้ากับสีเหลืองแต่เราต้องเอาสีขาวล้อมมั่ง เอาสีอะไรมาตัดกันมั่งครับเพื่อให้ออกมากลมกลืนนะครับ นี่เราให้ดูแบบแหวนต่างๆครับแบบแหวนต่างๆที่ให้เห็นเนี่ยเป็นแบบแหวน เพทายนะครับเพทายก็สวยนะครับ บางคนก็เอา พลอยต่างประเทศมาเอาฟอร์มาลิน เขาบอกเป็นเพทาย แต่ฟอร์มาลินมันจะเนื้ออ่อนกว่าเพทายมันไม่ได้เผา แต่เพทายเนี่ยของกัมพูชาหรือของไทยเนี่ย จะแข็งกว่านะครับคุณภาพ จะดีกว่า เอาฟอร์มาลินไปจะสู้เพทายไม่ได้นะครับ อันนี้ต้องพึงระวังเรื่องการซื้อพลอยนะครับบางคนบอกว่าเฮ้ยทำไม ของคุณแพงนะจ๊ะของเขาทำไมถูกออกมันคนละเกรดมันคนละเนื้อ บางทีก็ฟังคนนู้นพูดมาทีคนนี้พูดมาทีนึง บางครั้งจะทำให้คนซื้อเนี่ยสับสนบอกโอ้ย ฉันโดน หลอกแล้ว ทำไม ซื้อ แล้วทำไม คนนั้นก็ซื้อถูกกว่า ครับอันนี้เราให้ดู แหวนพลอยสวยๆงามๆนะครับมากมาย มากมายนะครับบางคนบอก ไม่รู้จะทำแหวนอะไรดี เนี่ยนะครับเลือกกันไม่หวาดไหว ถ้าท่านมีครบทุกวงก็คือ มหาเศรษฐี นะครับใส่วันละนิ้ววันละวงนิ้ววันอะไร วันละวงวันละวง <laughs> ก็สะสม ก็วันหน้าก็ไม่ค่อยมีครับของพวกนี้ จะเป็นของที่ ธรรมชาติแล้วจะหมดไปเรื่อยๆนะครับ สนใจก็โทร 087-1505601 ร้านเจเจมส์จันทร์จังหวัดจันทบุรี